ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คุณก็เปิดคลิปมาเจอกับผมในช่อง IT New X สอง กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ก็เป็นการพูดถึงหรือว่าแนะนำมือถือราคาถูกที่สุดและเป็นมือถือรุ่นใหม่ของ Vivo ในปัจจุบัน ใครที่อยากได้มือถือราคาถูกที่สุดของ Vivo ในปัจจุบัน แต่ก็อยากได้มือถือรุ่นใหม่ ต้องดูคลิปนี้เลย อาจจะมีความแตกต่างจากการแนะนำมือถือตามปกติ เพราะว่าปกติที่แนะนำมือถือไป อาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดต่างๆ เยอะมาก แต่ถ้าแยกออกมาเป็นรุ่นเดียวแบบนี้ ผมอาจจะให้ข้อมูลได้เยอะขึ้นละเอียดขึ้นกว่าเดิม เจาะลึกรายละเอียดต่างๆ วิเคราะห์ความคุ้มค่าและสเปคภายในได้เยอะขึ้นกว่าเดิม ถ้าเป็นการแนะนำมือถือหลายๆรุ่นตามปกติแล้ว ถ้าพูดถึงข้อมูลเยอะๆแบบนี้คลิปมันก็คงจะยาวเป็นชั่วโมงเลย ถ้าเป็นคลิปแยกแบบนี้ ผมก็จะให้ข้อมูลได้เยอะขึ้นกว่าเดิม เจาะลึกข้อมูลรวมถึงวิเคราะห์ความคุ้มค่าข้อดีข้อเสียได้เยอะขึ้นกว่าเดิม มือถือที่มีราคาถูกที่สุดของ Vivo ในปัจจุบัน และเป็นมือถือรุ่นใหม่หลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีว่าเป็น Vivo y ศูนย์ สอง เป็นมือถือน้องเล็กราคาประหยัดรุ่นใหม่ของ Vivo ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาไม่นาน ก็เป็นมือถือราคาถูกรุ่นใหม่ล่าสุดของ Vivo ในปัจจุบันตามที่ได้บอกไป ก่อนอื่นเราก็มาดูสเปคทั้งหมดของรุ่นนี้กันก่อนเลย เป็นรุ่นที่เปิดตัวออกมากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ระบบปฏิบัติการ Android Go เวอร์ชันสิบสอง มาพร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง แรม สอง กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ กล้องหลังเดี่ยว แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้าไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับการใช้งาน Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีลำโพงมาให้แค่ตัวเดียว ถาดใส่ซิมจะเป็นแบบ Triple Slot สามารถใส่ สอง ซิม พร้อมกับ หนึ่ง Micro เอส ดี card พร้อมกันได้ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ไม่รองรับชาร์จเร็ว ราคาจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าดูจากสเปคภายในที่ให้มา ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีจุดเด่นแล้วก็จุดขายไม่ได้เยอะมาก เป็นรุ่นที่เน้นขายความเป็นแบรนด์ เน้นขายความเป็น Vivo อย่างเดียวเลย จะเหมาะกับคนที่ชอบมือถือ Vivo อยากได้มือถือ Vivo รุ่นใหม่ที่มีขนาดหน้าจอค่อนข้างใหญ่ แบตเตอรี่เยอะ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ เน้นการใช้งานทั่วไป ไม่เน้นการเล่นเกม เป็นมือถือ Vivo ที่มีราคาถูกที่สุดในปัจจุบัน และให้สเปคภายในมาเหมาะสมกับราคา รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ จุดเด่นจุดขายหรือว่าจุดที่น่าสนใจ อาจจะไม่ได้มีมาเยอะมากถ้าเทียบกับราคาค่าตัวเกือบ สี่พัน บาท สำหรับข้อพิจารณาต้องบอกว่ารุ่นนี้มีมาให้เยอะมากๆ ถ้าเทียบกับมือถือรุ่นอื่นในราคา สามพัน ถึง สี่พัน บาท จุดเสียเปรียบของรุ่นนี้ก็คือให้กล้องหลังมาแค่ตัวเดียว แถมความละเอียดยังต่ำมากๆแค่ แปด ล้านพิกเซล ไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ ให้หน่วยความจำภายในและแรมมันน้อยมากๆ แถมพอร์ตชาร์จยังเป็น Micro ยู เอส บี แบบเก่า อีกหนึ่งจุดเสียเปรียบก็คือไม่รองรับระบบชาร์จเร็ว ต้องบอกว่ารุ่นนี้เน้นขายความเป็นแบรนด์ เน้นขายความเป็น Vivo มากๆ ใครที่เป็นสาวกของ Vivo หรือชอบ Vivo จริงๆ ไม่เอามือถือค่ายไหนเลยนอกจาก Vivo หรือไม่ได้ต้องการสเปคโหดอะไรมากมาย ขอแค่แบตเยอะหน้าจอใหญ่รุ่นใหม่ใช้งานดี และราคาถูก รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดี แต่ถ้าต้องการความคุ้มค่าต้องการสเปคดีๆหน่อย อยากได้ความคล่องตัวในการใช้งาน หรือฟีเจอร์ต่างๆ ที่ค่อนข้างครบก็มองข้ามรุ่นนี้ไปได้เลยสำหรับใครที่เป็นสาวกของ Vivo หรือชอบในจุดเด่นบางอย่าง ชอบในการดีไซน์ของรุ่นนี้ ตามห้างหรือตามศูนย์บริการ ก็มีขายกันเยอะแยะทั่วประเทศเลย ยังไงก็ไปลองจับเครื่องจริงกันดูได้ หรือถ้าขี้เกียจจะไปดู อยากสั่งซื้อตามช้อปปิ้งออนไลน์ ผมก็จะไปเอาลิงก์ของร้านค้าที่เชื่อถือได้ และขายของแท้ เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของ Vivo มาแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปก็แล้วกัน เชื่อถือได้และขายของแท้ทุกร้านแน่นอน ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าก็แล้วกัน สวัสดีครับ